มีผัวฝรั่งทั้งทีทำไมไม่เลือกรวยๆน้องจ๋าใครๆก็อยากมีผัวฝรั่งรวยด้วยกันทุกคนถูกไหม น้องพี่ๆรุ่นที่เขามากันก่อนเนี่ยตั้งแต่คือคนไทยเนี่ยมีผัวฝรั่งกันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว อืมบางคนมีผัวฝรั่งแต่ไม่ได้มาอยู่ที่นี่บางคนมีผัวฝรั่งแต่เออ มาอยู่ต่างประเทศไม่ต้องทำงานบางคนก็ต้องทำงานหาเงินเอาเองถามว่าทุกคนอะ เป้าหมายของทุกคนสูงสุดเออตั้งไว้เสมอว่าอยากมีผัว รวยทุกคนนั่นแหละแต่ว่าก่อนที่จะไปรวยอ่ะเขาต้องดีกับเราก่อนเขาต้องรักเราก่อนอืม เขาต้อง take care เราก่อนดีเราก่อนเราจะอยู่กับเขาได้ไหม เราต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยเราต้องดูวาสนา ของเราด้วยน้องคิดว่าทุกคนที่มีผัวฝรั่งเออจะต้องมี ผัวรวยหมดทุกคน มันก็ไม่ใช่เพราะว่าที่พี่เห็นนะ ที่เขาได้ฝรั่งแบบธรรมดาปกติเขาทำงานหาเงินเองบางคนมีเงินมากกว่าฝรั่งก็มีบางคนเขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่า เออต้องได้ฝรั่งรวยเท่านั้น มันก็ไม่ได้หาง่ายฝรั่งรวยมันก็ไม่ได้เยอะอืมมันก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะลูกจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเออหนูตั้งเป้าว่าหนูจะต้องหาฝรั่งที่รวยเท่านั้น หนูก็หาไปเลยอืมบางคนเขาก็ห้าปีสิบปีเขายังไม่ได้ก็มีเพราะเออฝรั่งรวยมันก็บางคนเขาก็ไม่เอาเราเขามีวิธีเลือกของเขาเหมือนกันฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้อยู่ในวงสังคมที่ว่า จะได้ฝรั่งรวยหรือว่าจะเจอฝรั่งรวยอันนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าหนูตั้งเป้าว่าหนูจะต้องได้ฝรั่งรวย ก็แล้วแต่หนูแต่สำหรับพวกพี่ที่เขามาก่อนทำไมเขาไม่เขาไม่เลือกฝรั่งรวยๆเขาก็อยากเลือกนะจ้ามีผัวฝรั่งก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่อ่ะน้องคิดว่าทุกคนในประเทศไทยจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนไหมที่ซื้อลอตเตอรี่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันอยู่ที่บุญวาสนา ฉะนั้น บางคนเขาไม่ได้เลือกมากเขาเลือกแค่ว่ารักเขาดูแลเขาได้ อยู่กันได้โอเคเพราะถามว่าเราจะต้องโอ้ยพอมาอยู่ที่นี่เราจะต้องหาคนรวยเท่านั้นมุ่งมั่นหาคนรวยเออผัวเราพอมาอยู่ที่นี่เรารู้ว่าเขาไม่มีเงินเราทิ้งเราหาใหม่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นอืมไม่ได้เรื่องง่ายขนาดนั้นไอ้ชีวิตนะหนูมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องเล่านิทานเรื่อยเปื่อยที่เราจะมาบอกว่าฉันจะต้องเอาคนรวยเท่านั้นหนูคิดว่าคนรวยทั้งประเทศเนี่ยเขาจะมาเอาเราไหมอย่างเยอรมันเนี่ยคนรวยในประเทศเยอรมันเขาจะเดินทางไปประเทศไทยเพื่อไปเอาผู้หญิงไทยล้วนๆไหมคนประเทศเขาเขาก็ เขาก็เอาไปก่อนแล้วอืม ถ้าหนูมีวาสนาหนูได้ผัวรวยพี่ก็ดีใจด้วยแต่อย่าไปบอกว่าเอ๊ะทำไมเออ พวกพี่มาอยู่กันลำบากทำไมไม่หาผัวรวยไม่หาฝรั่งรวยๆไปเอาทำไมฝรั่งที่ว่าต้องมาทำงานเองบางคนไม่ได้ตั้งเป้าหมายอย่างนั้น แค่รักเขาจริง ดูแลเขาได้เออเรื่องอื่นเขาไม่สำคัญ เขาก็สามารถหาเอาเองได้บางคนน่ะหนูรู้ไหมบางคนเมียฝรั่งบางคนน่ะเออหาเงินหาทองได้เยอะกว่าเออสามีซะอีกอืม สร้างฐานะให้พ่อให้แม่ทั้งครอบครัวทั้งประเทศไทยเออโดยตัวเองทำเองโดยที่ฝรั่งไม่ได้มายุ่งเกี่ยวก็มีถามว่าถ้าเขาเออรอฝรั่งรวยๆเนี่ย เขาจะได้ผัวไหมบางคนรอเป็นสิบปีก็ไม่ได้อืม เพราะว่าฝรั่งอ่ะมันไปประเทศไทยมันก็เหมือนกันหมดอ่ะบางคนใช้เงินหรูหราแต่พอมาที่นี่หนี้สินเยอะแยะ เลือกยังไงไปขอดูบัญชีเขาเหรอ อืมไปขอดูบัญชีเขาเหรอ มันก็ไม่ใช่นะคะ หนูก็ตั้งใจดีๆ ถ้าหนูอยากได้ผัวรวยก็พี่ก็อวยพรให้หนู เออ เจอไวๆนะคะ แต่อย่ามาบอกว่าเออพวกพี่ทำไมเออไม่หาไม่เลือกฝรั่งรวยๆ เอาทำไมที่จนต้องมาทำงานเอง อันนี้เรื่องนี้พี่ก็บอกให้เลยว่า พวกพี่เลือกกันเอง อยากได้แค่เนี้ย อืม ถ้าถามว่าถ้าได้ผัวรวยดีใจไหมก็ดีใจ แต่มันไม่ได้ไง ได้แค่นี้ชีวิตมีความสุข เออ จนถึงบั้นปลายชีวิตก็โอเคแล้ว อืมหาเองได้ไม่เป็นไร เราไม่ได้หวังเกาะฝรั่ง ฝรั่งเขาถึงได้กลัวคนไทยไงคะเพราะเราคิดอย่างเนี้ยว่าเขาถึงได้ให้คนไทยเซ็นสัญญา เพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วมาเจอฝรั่งรวย ทิ้งเขา แล้วจะแบ่งสมบัติเขาหัวหมอขักกับเขาจะเอาค่าเลี้ยงดูจากเขาเนี่ยฝรั่งก็ถึงได้กลัวเรา เพราะเราคิดแบบนี้จะต้องเลือกฝรั่งรวยๆเท่านั้น